สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ช่อง longdoo ของเรานะครับก็ จะมาแนะนำนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับ ที่รสชาติอร่อยที่สุดแล้วก็คงความเป็น มะขาม สดๆแล้วก็เป็นรสชาติที่ เหมือนทานสดๆจากลูกมะขามเลยนะครับ ซึ่งน้ำมะขามเปียกนั้นก็มีอยู่หลากหลายยี่ห้อนะครับตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ผมก็ได้ลองชิมมา หลายยี่ห้อแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ลอง ยี่ห้อนี้นะครับชาวสวนไทยนะครับ ซึ่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ25 บาทเท่านั้นเองนะครับ500 ml นะครับหรือครึ่งลิตรนะครับ นี่นะครับเมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับ ก็เทให้เห็นกันเลยนะครับนี่คือ สีของน้ำมะขามนะครับ เมื่อเทออกมานะครับก็จะได้กลิ่นนะครับ คล้ายๆมะขาม สุก กำลังห่ามๆนะครับเป็นกลิ่นเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นรสชาติที่แปลกดีนะครับยี่ห้ออื่นไม่เคยมีแบบนี้นะครับยี่ห้ออื่นก็จะเป็นเปรี้ยวนำปี๊ดๆนะครับ มียี่ห้อนี้นะครับนัวๆนะครับกลิ่นหอมนัวๆกลิ่นมะขามนะครับ แล้วก็ผมก็ ลองชิมไป หลายช้อนแล้วนะครับ ก็รสชาติดีนะครับผมแนะนำเลยนะครับจะ กินสดๆก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นรสชาติคล้ายๆมะขาม ที่กำลังห่ามนะครับกำลังสุกห่ามๆนะครับรสชาติดีทีเดียวนะครับ ก็ลองซื้อมาชิมมาทานกันนะครับ ไม่ว่าจะนำไปประกอบอาหารอะไรก็อร่อยนะครับใส่ส้มตำใส่น้ำพริก บางทีผมก็นำไปใส่กับลาบนะครับแทนมะนาวก็รสชาติดีเหมือนกันนะครับ สำหรับน้ำมะขามเปียกแท้ ตาชาวสวนไทยนี้นะครับ ซึ่งใน Shopee ก็ขายราคาไม่แพงนะครับก็มีอยู่หลายร้านนะครับ ก็ลองค้นหาดูนะครับน้ำมะขามเปียกเน้นๆเลยนะครับยี่ห้อชาวสวนไทยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ทางผมเองก็ไม่ได้มีส่วนเสียกับทางเจ้าของแบรนด์อะไรทั้งสิ้นนะครับ มันรสชาติอร่อยดีก็นำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองได้ชิมกันดูนะครับ ซึ่งเป็นอาหาร พื้นบ้านนะครับที่มีติดครัวไว้ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองเปิดใจลองดูนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับถ้ายังไม่ได้ลองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับก็จะนำของที่ใช้ในชีวิตจริงนะครับมารีวิวให้ชมกันคร่าวๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นการรีวิวอะไรนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ